สรุปผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ประจำปีพุทธศักราช 2565 สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร สถานที่ตั้ง หมู่ที่ 4 ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร หมายเลขโทรศัพท์ 045795286 ปัจจุบันบริหารงานโดย นางปรียนุช อุ่นใจ ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ครูที่ปรึกษาองค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว นายนฤเบศ ลือเรื่อง ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว นายมงคล ชัยเดช บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว จำนวน 11 คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูกศน.ตำบล 6 คน ครูอาสาสมัครกศน. 1 คน นักจัดการงานทั่วไป 1 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 1 คน ตอนที่ 2 องค์ประกอบการประเมิน องค์ประกอบที่ 1 การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาอำเภอ มีการประชุมวางแผนคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา กศน.จำนวน 9 โครงการได้แก่ 1. โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาตินักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 3. ปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 4. กศน.ยโสธรเกมต้านยาเสพติดครั้งที่ 5 5. โครงการแข่งขันกีฬากรีฑากลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดสามเหลี่ยมมรกตเกม 2566 6. โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมทักษะการพัฒนาอาชีพแก่ผู้เรียน 7. โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนเพื่อสร้างทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 8. โครงการสถานศึกษาปลอดภั ไร้สารเสพติด MOE Safety Center and White Zone 9. โครงการระบบดูแลผู้เรียน Advice Center และมีการประเมินและรายงานผลการดำเนินโครงการที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด 9 โครงการ องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษากศน.ให้มีการพัฒนาเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอป่าติ้ว มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ และส่งเสริมให้มีส่วนร่วมทางวิชาการ โดยการดำเนินโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษากศน.จำนวน 10 ครั้ง ได้แก่ 1. โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ นักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 3. โครงการปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 4. โครงการกศน.ยโสธรเกมต้านยาเสพติดครั้งที่ 5 5. โครงการแข่งขันกีฬา กรีฑา กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกม 2566 6. โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการพัฒนาอาชีพแก่ผู้เรียน 7. โครงการค่ายส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 8. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติด MOE Safety Center and White Zone 9. โครงการระบบดูแลผู้เรียน Advice Center กศน.อำเภอป่าติ้ว 10. โครงการ 2 เมษามหกรรมรักการอ่าน และองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอป่าติ้ว มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว ทั้งโดยการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ทั้ง 5 ตำบลจำนวน 18 ครั้ง ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง มีการวางแผนและเยี่ยมบ้านนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2/2565 ตามแบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอป่าติ้ว มีส่วนร่วมจัดกิจกรรม สนับสนุนส่งเสริม การหลีกเลี่ยงจากสิ่งเสพติดและอบายมุขจำนวน 10 ครั้ง ได้แก่ 1. โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ นักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 โครงการปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 4. โครงการกศน.ยโสธรเกมต้านยาเสพติดครั้งที่ 5 5. โครงการแข่งขันกีฬากรีฑากลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกม 2566 6. โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะด้านการพัฒนาอาชีพแก่ผู้เรียน 7. โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 8. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติด MOE Safety Center and White Zone 9. โครงการระบบดูแลผู้เรียน Advice Center กศน.อำเภอป่าติ้ว 10. โครงการ 2 เมษายนมหกรรมรักการอ่าน องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา กศน.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอป่าติ้ว ได้ดำเนินการจำนวน 1 ครั้ง ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ โดยองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอป่าติ้ว เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำปีพุทธศักราช 2565 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ